โอเคยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ THE WALLSTREET FINANCIAL นะครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ต้องบอกว่านะครับเป็น EP สุด Exclusive นะครับของชาวเทรดสั้นเลยนะครับวันนี้เราจะมาเรียนนะครับพฤติกรรมกราฟของ M1 ว่าถ้าเกิดว่าจะเล่น M1 เนี่ย เราจะมีวิธีการเทรดยังไงให้ ผมจะไม่บอกว่าชัวร์นะครับ แต่ว่าจะทำให้แนวรับแนวต้านเราแข็งแรงนะครับ และที่สำคัญเลยแผนการเทรดเราแน่นขึ้นนะครับอ่ะผมขออนุญาตเอาตัวผมเองมานี่นะครับ แล้วก็เราใช้กราฟ GBP USD แล้วกันเนาะแล้วก็ทำการ back test ให้ดูนะครับ อันดับแรกขออธิบายก่อนการเทรด M1 เนี่ยหรือ 1 นาทีเนี่ยการที่คุณเข้าไปดูเนี่ย1นาทีแล้วคุณเทรดเลยเนี่ย มันเป็นการทำร้ายตัวเองทางอ้อม คือเราจะไม่รู้ว่าเทรนด์หลักเนี่ย คืออะไร นะครับ เหมือนวันนี้เราขึ้นแบบ เราจะไปเชียงใหม่เนาะแต่เราขึ้นรถตู้หรือขึ้นรถโดยสารอะไรก็ตามแต่โดยที่ไม่ถามโซเฟอร์ว่าพี่ไปเชียงใหม่หรือเปล่า แต่เชื่อไปเองว่าเฮ้ยไอ้คันนี้จะต้องไปเชียงใหม่เพราะมันคือรถตู้มันคือรถโดยสาร ผิด logic ไหมนั่นแหละครับ นั่นหมายความว่ามันก็ มันไม่ใช่มีโอกาส มันมีโอกาสผิดพลาดสูง ถ้าเราจะไปเดาแบบนั้น ถูกต้องไหมและที่สำคัญเลยคือ ถ้าเราทำแบบที่ผมสอนนับจากนี้นะครับ ทุกคนอาจจะไม่ต้องเดาอีกแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องทำคือถ้าเกิดว่าคุณจะเทรดนะครับ M1 ให้ดีง่ายๆ สั้นๆ คือคุณจะต้องเล่นแนวรับแนวต้านหลัง backup ที่แข็งแรงแค่นั้นเอง แล้วคุณจะได้ปลายไส้ด้วยนะครับ อย่างเช่น 1 นาทีเนี่ย ผมขอเอา backup เป็น 30 นาที15 นาทีไม่เอาไม่แข็งแรง 30 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงทุกคนสามารถทำได้นะครับ แล้วก็ผมขออนุญาต สุ่มแท่งไปเลย นะครับอ่ะสุ่มมาปีไหนวะเนี่ย2025ทำไมกราฟเป็นอย่างนี้นะครับกราฟเป็นอย่างนี้ ดีเหมือนกัน จะได้ให้เห็นเลยว่ากราฟแบบนี้เราก็เล่นได้อ่ะอันดับแรกเนี่ยตื่นเช้ามาเจอกราฟแบบนี้ครับ แล้วทุกคนก็ซัดเต็มที่เลยเทรดมาเลยนะครับ แล้วก็จะเข้าซื้อเลยคำถามคือมันทำได้แหละ แต่มันไม่ควรทำสิ่งที่ควรทำคือมาดูที่ 30 นาทีก่อน อ่ะ30 นาทีตอนนี้ทุกคนครับ คิดว่าเป็นเทรนด์อะไร โอ้โหดู เรียกว่าอะไรนะ เรียกว่า back trade บ่อยนะครับ back trade บ่อยหรือเปล่านะครับ ตุลาอ๋อน่าจะใกล้กับปัจจุบัน น่าจะใกล้แผนของผมนะครับ เดี๋ยวสุ่มไปแล้วกัน สุ่มไปไกลๆเลย นะครับ สุ่มไป 2022 อ่ะ เมื่อกี้มันใกล้เกินนะครับ มันใกล้เกิน อ่ะคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมนะครับ ดีซะอีกนะครับ ที่เราแบบเฮ้ย back แล้วกำลังพูดอยู่แล้วก็มาอีกนะครับ ก็จะได้หลายเคสนะครับ อย่างเช่นเรามา อ๋อ มันไป 1 นาทีไม่ได้นะครับ ผมขอไป 1 นาทีแล้วก็สุ่ม นะครับ สุ่มไปซิ 2025 เดือนกันยาเริ่มต้น โอเค แล้วไปดู 30 นาที 30 นาทีเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นการ backtest เก่าหรือเปล่าลบออกนะครับลบออกนะครับ เราเห็นแล้วครับว่า30 นาทีตอนนี้เป็นเทรนอะไร เป็นเทรนขาขึ้นครับจบละ หน้าที่เราคือเราเห็นแล้วว่า30 นาทีตีแนวรับ30 นาทีไว้อย่างนี้ครับ ทำตามแบบนี้นะครับสิ่งที่แทบจะจับมือทำแล้วนะสิ่งที่เราควรทำคือต่อให้เราเห็น1นาทีมีรับสำคัญอยู่ข้างในเนี้ย นะครับหรืออยู่ณบริเวณเนี้ย35309เดี๋ยวนะมาดูที่30 นาที35192 35305อ่ะเดี๋ยวผมให้มันเฉลยขึ้นมา35305เนี่ยมันจะขึ้นมาตรงนี้3527เนี่ยมันจะขึ้นมา เนี่ยขึ้นมา308เนี่ยเท่ากันละครับเท่ากันละคำถามคือเราเห็นแบบนี้ต่อให้มันมีรับสำคัญตรงนี้อันนี้คือรับจำไว้นะครับคำนี้คือรับเพียวๆของ1นาทีไม่แข็งแรง ส่วนใหญ่จะไม่แข็งแรงเอาอย่างนี้แล้วกันนะรับเพียวๆของ1นาทีส่วนใหญ่จะไม่แข็งแรงจำคำนี้ไว้นั่นหมายความว่าถ้าเราไม่เอา1นาทีรับของ1นาทีหรือต้าน1นาทีเนี่ยเชื่อมกับ backup เนี่ยโอกาสการเทรดสำเร็จเนี่ยมันจะต่ำ win rate จะต่ำมากเพราะฉะนั้นอย่าไปทำแบบนั้นนั่นหมายความว่าถ้าผมมาดูที่30นาที เราเห็นแล้วว่ากราฟเนี่ยมันขึ้นมาตรงนี้ถูกต้องไหมมันขึ้นมาตรงนี้305เท่ากันเลยเนี่ย เส้นที่เราตีเนี่ยคือรับของ1นาทีใช่ไหมใช่ ถ้าเราเข้าซื้อตรงนี้ถามว่าปลอดภัยไหมคำตอบคือไม่ปลอดภัยครับต่อให้1นาทีมีรับสำคัญเราจะเล่นหลังรับนี้เท่านั้นครับ นะครับมาดูต่อครับ มาดูนะกราฟเนี่ยกดตัวเนี่ยเราจะเล่น1นาทีณบริเวณนี้ให้ดูนะ เราเห็นแล้วตรงนี้นั่นหมายความว่าเราต้องเล่น1นาทีเนี่ยรับนี้ ของ1นาทีนะเพราะมันใกล้กับ backup แล้วที่สำคัญคือเราอาจจะต้องเล่นรับนี้ โอเคไหมเพราะอะไรครับเพราะมันใกล้กับ backup นั่นเองนะครับมาดูต่อเราเห็นแล้วว่ากราฟเนี่ยมีโอกาสลงมาถึงเราก็รอครับเนี่ย50 50จุดต่อ50จุด นะครับ โอเค ผมขออันนี้มัน1นาทีเนาะของ GU มันวิ่งเยอะเอา20ต่อ20เนี่ยแหละให้ดูเลยนะครับส่วนโบล็กใคร spread สูงอะไรอย่างเงี้ยไปปรับตัวกันเองนะผมบอกเลยนะครับ นะครับเราต้องมีวิจารณญาณนะครับ กราฟเนี่ยดันขึ้นคำถามคือพวกนี้มีรับสำคัญตรงนี้มันเข้าได้แหละ1นาทีเห็นไหมแล้วมันก็ดีดขึ้นแต่มันไม่ควรทำเพราะว่ามันเป็นรับ1นาทีเพียวๆนะครับมาดูต่อ ผมอยากให้มันกดตัวมันไม่กดตัวนะครับ ไปเรื่อยครับ1นาทีดันขึ้นไปเลยมาดูต่อเมื่อมันไม่ลงมาก็ไม่ต้องเสียใจสิ่งที่เราต้องทำคือเรามาเช็คครับที่30นาทีมันขึ้นไป366 366นะครับ1นาทีไป36แล้วมันจะลงมาที่312เพราะฉะนั้นเรารอที่ตรงนี้รอที่รับที่ตรงนี้มาดูที่1นาทีครับ เราก็จะเห็นแล้วว่าอ๋อ รับที่ดีเนี่ยแถวเนี้ยเล่นได้แต่รับที่ดีจริงๆอยู่ตรงนี้เราก็วางไว้เลยแล้วก็เอาเป็นสีม่วงครับ นี่ตรงนี้แหละคือจุดที่สามารถที่กราฟเนี่ยจะมีโอกาสเด้งได้ นะครับเอา30ต่อ30แล้วกันนะครับ30ต่อ30ส่วนรับพวกนี้เล่นได้หมดเลยเพราะมันหยุดต่ำกว่าไอ้ backup ครับ ให้ดูลงมายัง ลงมาแล้วทุกคนเห็นไหมว่ากราฟตอนนี้ มันอยู่ตรงอะไรครับมันอยู่ตรงรับสำคัญของ1นาทีก็จริงครับแต่มันอยู่หลัง backup 30นาทีเพราะฉะนั้นอานุภาพมันจะแรงมากทุกคนเห็นไหมออเดอร์เนี้ย เราเป็นไงฮะเกือบชน TP ละเห็นไหมเพราะมันอยู่หลัง backup มันก็เลยแข็งแรง หุยไม่มีใครมาบอกคุณแบบนี้ง่ายๆนะครับเขาไปเปิดคลาสง่ายกว่า นะครับมาดู นะฮะจะมีการดีดขึ้นอย่างแรงทุกคนก็ไม่ต้องตกใจนะแต่ที่คนเล่นถ้าคนเล่น1นาทีมาเนี่ย แล้วเกาะเทรนมาดีแล้วไม่ดูตาม้าตาเรือไม่เล่น time frame ใหญ่เนี่ยไม่ดู time frame ใหญ่เนี่ย ตรงนี้เขาก็ยังจะ sell ต่อแต่สิ่งที่เขาจะต้องเจอคืออะไรครับมันมีโอกาสดันขึ้นแบบนี้ฮะ ดูนะดันขึ้นไหม ดูนะผมไม่เห็นกราฟข้างหน้านะเห็นไหมดันขึ้นแบบนี้โดยที่ไม่ได้ใยดีเราเลยแล้วก็งงว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแต่จริงๆอ่ะมันอยู่หลัง backup ของ30นาที30นาทีกำลังถอดไส้แล้วเราก็ TP ไอ้นี้ไปแล้วใช่ไหมแล้วเราก็กำลังกลับมาบวกแล้วกำลังจะชน TP ไม้นี้ถูกต้องไหม แล้วคนมา sell เนี่ยคนมา sell ตรงนี้แนวต้านตรงนี้ใช่ถ้าตามปกติตามสูตรกราฟเปล่าเลยต้องมา sell ตรงนี้ถูกต้องไหมแต่ว่ามันจะมีโอกาสเอาไม่อยู่นะครับเห็นไหมชน TP ไหม2ไม้ แล้วมันก็ขึ้นต่อยาวๆคนที่รีด RR เป็นเนี่ยจากการดูหลัง backup เนี่ยแล้วก็รู้เลยว่ามีโอกาสขึ้นไปจบตรงนี้เพราะอะไรครับ1ต่อ3เพราะว่า30นาทีนะถ้าผมดูกลับไปเนี่ยมันจะเฉลยแน่เลยเนี่ย30นาทีอย่างเงี้ยมันแค่ชนรับครับแล้วก็มันมีโอกาสเป็นสีอะไรครับดันขึ้นเป็นสีเขียวต้องไหม เห็นไหมดันขึ้นนะเกือบชน TP 1ต่อ3แต่ในระยะยาวมันก็จะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับเห็นไหมลงมาแตะได้อีกทีนึงเนี่ยรับสำคัญเนี่ยไปเรื่อยครับ โอ้โหไม่ชน TP นะครับแล้วก็กดตัวลงมาแต่เห็นไหมครับว่ามันพยายามขึ้นแต่มันไม่ชน TP นะครับ นี่โอ้โหนะถ้าเกิด30ต่อ30นี่ชน TP ไปละ1ต่อ3เห็นไหมครับขออนุญาตออกตรงนี้แล้วกันนะครับออกตรงนี้แล้วมาดูตรงนี้ครับสิ่งที่เราเห็นนะครับตอนนี้ นี่คือ30นะไม่เกี่ยวกับ1นาที นะครับ30นาทีเนี่ยเรารู้แล้วว่าตอนนี้โอ้โหกราฟมันมาปิดตรงนี้เลยเรามีหน้าที่เอามาวางไม้ใหม่ตรงนี้ครับ วางไม้ใหม่ตรงนี้นั่นหมายความว่า โอ้โหนี่บอกเลยนะ ไม่มีใครมาบอกง่ายๆนะนั่นหมายความว่ารับที่อยู่ในเส้นม่วงเนี่ย ในกรอบสีม่วงเนี่ยที่มันอยู่ต่ำกว่า backup เนี่ย ใน1นาทีแข็งแรงหมดเลยแต่ถ้าอยู่เหนือไอ้สีเหลืองเนี่ยอ่อนแอ จบแล้ว นะครับจบแล้ว นะฮะ นะเราก็จะรู้เลยว่าอ๋อถ้าอยู่หลังนี่มีรับเดียว1นาทีนั่นหมายความว่าต้องรอตรงนี้ใช่ไหมใช่หรือรอกลับหน้าเล่นใน1นาทีก็สามารถเล่นได้ เห็นไหมโอ้โหชนตรงนี้แล้วเด้งเลยเพราะมันอยู่ใกล้ backup ไง นะครับไปต่อสิผมอยากให้มันทุบลงมาเนี่ยทุบลงมาสักที ไม่ยอมทุบนะ ทุบละเห็นไหม ลงมาใกล้ backup รับสำคัญตรงนี้เห็นไหม เด้งขึ้นต่อ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้เรื่องนี้ครับเราจะไปไล่ buy ตั้งแต่ตรงนี้ เราจะไม่ไล่ buy ตั้งแต่ตรงนี้ เราจะมาไล่ buy ตั้งแต่ตรงนี้ เราจะไม่ไล่ buy ตั้งแต่ตรงนี้อ้าวแล้วพี่ทำไมรู้ว่าพี่มา buy ตรงนี้ อ๋อมันใกล้ backup 4 ชั่วโมงครับมันใกล้ backup 30 นาทีครับมันใกล้ backup 15 นาทีครับเห็นไหมความต่างกันเราใช้แรงจากรุ่นพี่ใหญ่เหมือนถ้าเราเป็นคนตัวเล็กเนี่ยเราไปขอ connection คนที่มีอาจจะมีอำนาจมากกว่าเงินมากกว่าหรือแข็งแรงมากกว่าขอแรงหน่อยให้วันนี้เขายิมกล้ามยังเล็กอยู่ขอแรงพี่ได้ไหมที่แบบช่วยมา train weight ให้หน่อย เห็นไหมมันคล้ายๆกัน นะครับมาดูต่อครับ ผมขอสวิตช์ไปที่30 นาทีอีกทีหนึ่ง นะครับ35253 35253 35253 35ใกล้ๆกันเราเห็นไหม30 นาทีมันดึงขึ้นเห็นไหมครับ แต่สิ่งที่ผมจะสอนทุกคนคือ ทุกคนครับเห็นไหมว่ามันเด้งรับสำคัญก็จริง ทุกคนรู้ไหมพวกนี้คืออะไร ไส้เทียนถูกต้องก็เห็นอยู่ว่าคือไส้เทียนถูกไหมแต่คำถามนี่คืออะไร นี่คือรับของ1 นาทีทั้งหมดครับถ้าเรารู้กลิ่นตรงนี้เราจะได้ตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นมา ไม่เชื่อมาดู ปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวด้านซ้ายไหมเนี่ย1 นาทีอ่ะ เนี่ย1 นาทีเนี่ย1 นาทีตรงเนี้ยเห็นไหม โอ้นะครับ ทำไมต้องกระซิบใช่ไหม นะครับเรามาดู30 นาที เราเห็นแล้วครับแล้วตอนนี้สมมติว่ากราฟเป็นอย่างนี้แหละดีแล้วนะครับจะได้ยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยสมมติว่ากราฟเป็นอย่างเงี้ยแล้วทุกคนเข้าไปใน1 นาทีเลยอะ แล้วบังเอิญรับมันสวยงามเหลือเกินต่อให้สวยใน1 นาทีถ้ากราฟรุ่นพี่ใหญ่เป็นอย่างเงี้ยไม่ควรเข้าเพราะอะไรครับ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้รุ่นพี่ใหญ่มันจะพารุ่นน้องซึ่ง1 นาทีมันอ่อนแอเหลือเกินเราก็ต้องรอให้มันต่ำกว่า backup เรา เนี่ย มันร่วงลงมาถ้าเราเข้า1 นาทีตรงเนี้ยเจ็บไหมบาดเจ็บเราก็มาเข้าอะไรครับรับ1 นาทีใกล้กับรับสำคัญของ30ไง นะครับมาดูต่อ ครับ ตอนนี้เราไม่เข้าครับ เราก็มาตีต่อครับนี่รับสำคัญนี่ เราเห็นรับสำคัญแล้วใช่ไหมตรงเนี้ย ย่อไปเนี่ยใน1 นาทีนะดูนะ นี่เห็นไหม อยู่หลังรับสำคัญอันนี้อยู่หลังไหมอยู่หลังเส้นชัดเจน ชนแล้วเป็นไงฮะ แตะแล้วดีดเลยอ่ะเห็นปะแตะแล้วดีดเลยอ่ะเห็นไหม นะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับมาที่30 นาทีเหมือนเดิม นะครับมาดูต่อ ผมก็รอ buy ที่ตรงนี้ครับแต่ผมจะไม่ buy ใน30นะผมจะไป buy ใน1 นาทีให้ดู นะครับผมอยากให้มันกดตัวอย่างแรงอ่ะกดตัวลงมาเลย นะครับจำไว้ว่า ต้องสลับกัน จำไว้ว่าสีเหลืองคือตัวที่บอกว่าถ้าต่ำกว่าสีเหลืองจะเป็นราคาที่ดีนะครับในกรอบสีม่วงเรา buy ได้เพราะฉะนั้นมันลงมาเราจะได้ปลายไส้ อยากให้มันกดตัวนะครับ ทุกคนเห็นรับสำคัญตรงนี้ไหม เนี่ยตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกันเลย มันอยู่อะไรครับมันอยู่ต่ำกว่าเส้นสีเหลืองเราเข้าไปดูใน1นาที5 1 4โอเค เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยตอนนี้มันเข้าสู่โซน backup แล้ว เด้งไหม เด้งไหม ไม่รู้ครับขอลบโซน backup ออกแล้วจะเข้าให้ดูครับ ผมไม่เห็นกราฟข้างหน้านะทุกคนนะไม่มีใครเห็นกราฟข้างหน้า นะครับ ถามว่ากราฟวิ่งไปทางไหนนะครับกราฟวิ่งไปทางขวาถ้าใครกราฟวิ่งย้อนกลับไปด้านซ้ายเนี่ยต้องไปเช็คแล้วนะว่า Trading View ผิดปกติหรือเปล่านะฮะ นะครับผมอยากให้มันทุบลงมาอย่างแรงเห็นไหมชนปุ๊บดีดเลย นะครับ นะครับผมอยากให้มันลงมานะ1อาทิตย์มันคือการทำไมต้องบอกว่าอยากให้มันลงมาเพราะว่า เทรนด์ตอนนี้ เราอาศัยรุ่นพี่ใหญ่เพราะการที่ราคาไปเลยมันมีโอกาสไปแรงแล้วมันไม่ลงมา <coughs> ลงมาหน่อยเห็นไหมไปเลยนะครับแต่ไอเนี้ยเล่นได้ไหม ไอพวกนี้เล่นได้ไหมเล่นได้เพราะอะไรครับเพราะมันอยู่ต่ำกว่า backup ไง เห็นไหมพวกเนี้ยลืมบอกไม่ทันเห็นไหมก็เด้งขึ้นอีกนะครับ เนี่ยไอพวกสูงๆเนี่ยสูงกว่า backup เนี่ยไม่ต้องเล่น ขึ้นไปเลยเห็นไหม ขึ้นไปเลยแข็งแรงไหมแข็งแรงเนี่ยทุกคนได้แล้วนะครับ นะครับอ่ะพอเราเนี้ย30นาทีมันขึ้นไปละให้ดู30นาทีมันดันขึ้นไปละ แล้วดูที่เราตีสิ เรามาดักปลายไส้ชัดๆเลยนี่มันเป็นวิชาปลายไส้ชัดๆเลยนะครับมาดูต่อผมอยากให้มันทุบลงมานะทุบลงมาสักทีเถอะนะครับ นี่ทุกคนครับ ให้ดูก็ได้ทุกคนจำไส้ตรงนี้ไว้นะ วงกลมนะ ครับแล้วทุกคนดูที่ 1M ครับ ทุกคนครับตอนนี้เรายังไม่เห็นด้านซ้ายมือนะด้านซ้ายเรายังไม่เห็นนะเรามาดูซิว่าไอ้ซ้ายมันตรงกับอะไร มันตรงกับอะไรครับ มันตรงกับรับสำคัญ ซึ่งมันอยู่ต่ำกว่า backup ไหมอยู่ต่ำกว่า backup นั่นแหละมันคือพฤติกรรมธรรมชาติซึ่งเราต้องเรียบเรียงไทม์ไลน์ให้ถูกต้อง นะครับเรียบเรียงไทม์ไลน์ถูกต้องถูกใจสาย M1 แน่ๆเลยนะครับมาดู30นาที มาดูต่อตอนเนี้ย เห็นไหมเราได้แล้วแต่แค่เราไม่ได้เข้าถ้าเราเข้าเราก็ TP ไปแล้วนะครับประวัติจะเร็วไปมาดูต่อ เราตีโซนไปแล้วนะถ้าลงมา เราจะได้นี่ยกตัวอย่างรับสำคัญตรงนี้ โซนพวกนี้ทั้งหมดเลย ถ้าเกิดว่าลงมาข้างล่าง ตรงเนี้ยอย่าพึ่งนะอันนี้มันคือปิดแท่งไปแล้วมาดูต่อครับ สิ่งที่เราจะต้องทำคือ ทุกคนเห็นหลัง backup นี่ไหม หลัง backup เนี่ยเราจะต้องเริ่มเข้าซื้อแต่ตรงนี้ครับ คำถามคือแน่นอนครับกราฟลงไปแต่ทุกคนดูก่อนทุกคนเล่น1นาทีอะ เด้งไหม ปุ๊บเด้งฮะ ลงมาปุ๊บดึงกลับครับ แข็งแรงไหม แข็งแรงมาดูนี่ฮะนี่อยู่หลัง backup ใช่ไหม ปุ๊บเนี่ยแล้วตอนนี้คืออะไรครับสู้ไหมแต่ว่าถ้าเรามาเข้าตรงนี้หลัง backup เนี่ยโดนครับ เป็นสัญญาณแบบทุบอย่างแรงเลยมาดูปุ๊บอย่างเงี้ยสมมติผมจะเข้าให้ดูเลย ผมไม่เห็นนะว่ากราฟข้างหน้าเป็นยังไงเนี่ยผมเข้าไม่สวยแล้วผมสวนเทรนอยู่นะ แต่ผมขออนุญาตเทรดแบบนี้ อ่ะ60 จุดต่อ60จุด มาดูว่าผมจะชนะได้ไหม ผมเข้าราคาไม่สวยด้วยและที่สำคัญคือ30นาทีปิดได้ด้วยแต่ผมกำลังเข้าอยู่หลัง backup ทั้งหมดเลยมาดู กราฟกดตัวลงมาเลยฮะแต่ดูนะมันกำลังสู้กับผมอยู่ เห็นไหมดึงดึงดึงเนี่ยแน่นอนเราก็มีเสียวบ้างแต่ตอนนี้เห็นไหมว่ากราฟเนี่ยมันดึงกลับแล้วไอ้นี่ดึงอะไรครับไอ้นี่โดนอะไร ไอ้นี่ด้านซ้ายก็มีพวกนี้ฮะรับสำคัญเห็นไหม มันอยู่หลัง backup มาดูไปเรื่อยครับ ผมอาจจะแพ้นะแพ้ละแต่คำถามคือ มันกำลังสู้ไหมสู้ มาดูต่อครับผมก็เฮ้ยโดนละอีกไม้หนึ่งครับ หาสิผมก็หาครับอะไรอีกตรงนี้รับสำคัญตรงนี้ ผมก็รับสำคัญตรงนี้อีก ปุ๊บ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมก็จะอย่างนี้ละกันเนาะ มี2อย่าง ให้ดู ตอนเนี้ย ได้ละผมก็ได้ละ2 backup ตอนนี้ออเดอร์นี้ผมแพ้ครับผมก็มาเข้าอีกผมเข้าเลยในราคาที่ไม่ดี นะครับแล้วก็ถ้าลงมาผมก็มาเข้าอีก ถ้าแพ้เนี่ยคือหน้าแตกเลยนะเพราะว่า เข้าออเดอร์รัวๆเลยนะเอามาดูนะครับ ผมมาเข้าครับแล้วกราฟดีดขึ้นอย่างแรงครับและที่สำคัญเจ้าใน1นาทีบังคับ buy แล้วเตรียมพร้อมกับเทรนหรือยัง เรียบร้อยครับมาดูครับผมชน TP แล้วนะไม้หนึ่งไม้สองแตะปุ๊บโอ้โหไม่ได้ออเดอร์แต่มีการเด้งใช่ไหม จบไปแล้วผมก็เฮ้ยยังไม่ได้ออเดอร์ว่ะรอมันลงมาใหม่ ลงมายังโอ้โหลงมาที่เดิมเนี่ยผมก็รอตรงนี้ครับถ้ามันลงมาตรงนี้นะผมก็รอ buy ครับ เนี่ยตอนนี้ได้แล้วพอได้เสร็จปุ๊บสิ่งที่ผมทำคือผมกำลังจะเชื่อมต่อไอ้เนี่ยกับอะไร กำลังเชื่อมต่อกับ time frame ใหญ่สิ่งที่ผมทำคือถ้าเกิดว่า ตอนนี้ผมได้ออเดอร์แล้วผมสามารถที่จะดึงแบบนี้ได้เพราะผมกำลังพึ่งอะไรคะเนี้ยพึ่งตามเทรนด์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพึ่ง time frame ใหญ่ที่จะ shoot ไปกับตามเทรนด์ตอนนี้6 38 6 4 24 ดึงต่อ4มาดูสิไม่มีใครเห็นกราฟข้างหน้าครับมาดูสิว่าจะได้ผลไหม เนี่ยกราฟลงมาเนี่ยโอ้โหตอนนี้ทุบมาอย่างแรงครับสิ่งที่เกิดขึ้นผมโดนลากอยู่ใช่ไหมใช่และที่สำคัญคือถ้าผมแพ้ไม้นี้ผมไม่ปิดนะอันนี้เมื่อกี้นะ ผมก็รอ buy ข้างล่างครับอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยก็ได้ครับมาดูฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นโอ้โหทุบลงมาอย่างแรงฮะ นะฮะ มาดูฮะ ตอนเนี้ย สิ่งที่มองเห็นคืออะไร ตอนเนี้ย เจ้าเนี่ยผมไม่รู้ว่า1นาทีเนี่ยตอนนี้บังคับหน้า buy แล้วปกติละแต่ตอนนี้เรารู้ว่าเทรนหลักคือเทรนขาขึ้นแล้วที่สำคัญเลยเรากำลังหาจุด เด้งของอะไร ของ time frame ใหญ่ time frame เล็ก อันนี้คือมันเริ่มลึกเข้ามาแล้วนะอยากให้ได้นะครับมาดูแพ้ไปแล้วนะแต่รอมาดูการรีดครับ มาดูนะโอ้โห1 นาทีกำลังจะแพ้อีกนะมาดูนะครับเราแพ้ไปแล้วนะครับแต่เราเสียแค่1นะโอ้โหปรากฏว่า กราฟเป็นไงฮะ แพ้นะฮะ แพ้อีกแล้วครับ เรามาดูซิเฮ้ยแพ้บ่อยจังอ่ะค่อยๆตามนะเรามาดูที่30นาทีครับ30นาทีเป็นยังไง เฮ้ยโอ้โหตอนนี้เจ้าของ30นาทีบอกแล้วว่าเป็นเทรนขาลงครับ ตอนนี้ไม่ควรเล่นแล้วครับนั่นหมายความว่าเราต้องลื้อใช่ไหมลื้อครับลื้อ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  หน้าที่เราคือ รอ sell ครับ รอ sell เท่านั้นครับ ใช่อ่ะเรามาเห็นแล้วปุ๊บตรงนี้คือเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมนะกลับหน้าตรงนี้ปุ๊บเราก็มาดูที่1นาที อ่ะเราก็ทำเหมือนเดิมเลยถ้าขึ้นมาหลังแนวต้านนั่นหมายความว่าไอ้ต้านเนี่ยเราจะเข้าต้านสุดท้ายเลย นะครับ มาขึ้นมาในระหว่างทางตรงนี้เราไม่เข้านะ เราไม่เข้านะครับ ผมรอซิ ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เข้าได้นะครับตอนนี้ยังไม่เข้านะครับ ได้ออเดอร์ละได้ออเดอร์ปุ๊บมีการดีดกลับทันทีเลยถูกต้องไหมเราก็มีหน้าที่ทำอะไรครับรีลงไปเลยนะครับรีลงไปเลย นะฮะ3 3เป็น9 3 4 2 3 5 15 3 6 18 3 7 21 7R มาดูซิ มาดูซิเป็นไง กราฟกดตัวเนี่ยตอนที่มันลงมาได้เท่าไหร่ล่ะครับได้ 1R 2R เนี่ยถ้าปกติคนอ่ะปิดแล้วนะแต่เราไม่ปิดเพราะว่าเรากำลังลากเทรนไปกับอะไร เรากำลังลากเทรนไปกับ time frame ใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาดูครับเฮ้ย30นาทีมีโอกาสถึงไหมได้มีโอกาสถึงไหมเนี่ยลงมาเนี่ยบางคนเนี่ย1ต่อ2เนี่ยปิดแล้ว แต่เรามาดูว่ามันจะจบได้ไหม นะครับเนี่ยลงมาเนี่ยบอกไหมปล่อยเมาส์เลยมาดูนะ เรามาดูไปพร้อมกันนะครับ เนี่ยกราฟกำลัง sideway แต่เรารู้ว่าเฮ้ยตอนเนี้ยเป็นเทรนขาลงใช่ไหมโอ้โหโดนอีกแล้ว ผมโดนอีกแล้วครับแต่คำถามคือถ้าผมยังเข้าที่เดิมแล้ว SL อ่ะมันยังอยู่ไออาจจะขยาย SL ขึ้นไปนิดนึงแล้วเราก็รอดูในระยะยาวชน TP ไหม ชน TP แต่เคสเนี้ยผมแพ้ครับ เคสเนี้ยมันดันขึ้นไปเอาของผมเนี่ยแต่ดูดีว่ามันลงเยอะไหม ลงเยอะ ลงเยอะเนี่ยเมื่อกี้ปล่อยเมาส์ให้ดูเลยว่าเฮ้ยเรามั่นใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะลงแต่บังเอิญว่า1นาทีล่อคนยังไม่เสร็จครับกลับขึ้นไปล่อผมอีกทีหนึ่งผมก็เลยแพ้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าดูนะเราได้อะไรครับเรารู้แล้วว่ามันเป็นเทรนขาลงแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหแล้วดูดิได้ปลายไส้ไหม ได้ปลายไส้แต่บังเอิญว่าออเดอร์นี้แพ้ครับไม่เป็นไรมาดูต่อครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเฮ้ย เราตั้ง SL สั้นไปว่ะ แล้วทำไมมันถึงสั้นขนาดนี้ครับเพราะเราเล่น1นาที เราขยายเป็น50ก็ได้แต่ว่าออเดอร์โอ้ยถ้าเกิดชนะนะ อย่างหล่อเลยนะครับอ่ะมาดูต่อครับสุ่มไปเรื่อยๆสุ่มไปเรื่อยๆนะครับอ่ะเห็นไหมตอนนี้1นาทีไม่รู้ว่าเป็นยังไงครับดูที่30ก่อนเลย back up ครับ ลงมาต่ำกว่าไอ้นี่ใช่ไหมนั่นหมายความว่า เคสแบบเนี้ยโคตรดีครับ โคตรดีหมายความว่าไงตอนเนี้ย เขาให้เราช้อปปิ้งได้เลยครับ13396เนี่ยช้อปปิ้งได้เลยคือตอนเนี้ยมันเป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนแล้วมันอยู่ต่ำกว่าเส้นที่เราอะไรครับที่เราเข้านะครับเนี่ยตรงเนี้ยตอนนี้ยังไม่ได้ออเดอร์นะเอาสัก30แล้วกันให้เห็น33เป็น9 3 4 2 3 5 15 150แล้วกันเนาะ1ต่อ5อะไรเงี้ย นะครับมาดูว่าเป็นยังไงครับถ้าลงมานะแบบเนี้ยเราก็สามารถที่จะเข้าแบบ แบบหนึ่ง ตรงเนี้ยได้เพราะเราดักที่จะ shoot อยู่แล้วอ่ะคือการไหนๆจะ shoot แล้วเราต้องรีบ นี่คือ trick นะครับตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าผมจะชน TP ไหมแต่ถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยตอนนี้บวกมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย1ต่อ1ต่อ1ครับปิดแล้วนะครับแต่เราต้องการขึ้นไปข้างบนครับเนี่ยลงมาเลย มาดูต่อนะครับ ขึ้นไหม ขึ้นไหมโอ้โหขึ้นไปเกือบชน TP ฮะอีกนิดเดียว1ต่อ5ชน TP หรือเปล่าชน TP แพ้มา2รอบ3รอบอ่ะหรือถ้าเกิดว่าแพ้4รอบชนะรอบนี้คืนทุนพร้อมกับกำไรอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเฮ้ยเรารู้แล้วว่า30มันจะชุดขึ้นไปเราก็1ต่อ10ไปเลย เสียงกะเพรานะครับขูดเขาเรียกว่าเสียงกะเพรา เสียงกะเพราขูดอะไรขูด CPU นะครับเนี่ย เรารู้ว่าเฮ้ย30นาทีมีโอกาสเด้งอ่ะดูนะถ้า30นาทีมีโอกาสไปถึงไหมโอ้โหนี่ไงเฉลยมาแล้วว่าชน TP 1ต่อ10เห็นไหมมันเฉลยไปแล้วนะว่าชนเห็นไหมชน TP ไหม1ต่อ10ครับแต่ทุกคนได้เรียนรู้เรื่องอะไรครับ ทุกคนรู้อยู่แก่ใจแล้วก็ที่สำคัญเลยผมเชื่อว่าหลายๆคนได้คำตอบ นะครับ นะครับอยากให้ทุกคนดูคลิปนี้นะ ผมขออนุญาตนะครับเหมือนเดิมนะสำหรับใครที่อยากจะเรียนนะครับเรียน spring test นะกันเนาะ ใครที่อยากจะเรียน spring test นะครับต้องบอกว่าเป็น คลาสหนึ่งนะครับซึ่งเป็น scalping trade สั้นซึ่งมี2 backup ให้นะครับท่านี้มาท่านี้ต่อเดิมแล้วก็เทียบคันคือเล่นสวนเทรนเน้นที่ RR 1ต่อ3นะครับซึ่ง1ต่อ1เนี่ยท่านี้มันจบง่ายเป็นท่าเฉพาะที่ผมคิดค้นมานะครับใครที่สนใจก็สามารถสแกน QR code ได้นะครับราคาไม่แพงเนาะผมลดให้จาก 8,990 เหลือ 4,990 นะครับและที่สำคัญคือเรียนฟรียังไม่ได้ตังค์อย่าเพิ่งมาเรียนคลาสนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าเรามีทรัพยากรเราอยากประหยัดเวลาก็สามารถเจอกันในคลาสได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ